ตัวอาคาสะมาแล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นิดหน่อยเนาะหลังจากที่เกมได้ปิด maintenance ปรับปรุงและเปิดขึ้นมา มี สอง อย่างอย่างแรกก็คือระบบ coin อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะ เราเอาเป็นไฮไลท์ก่อนคือในส่วนของอาคาสะแบบเน้นๆล้วนๆเลย เนื่องจากว่าคนรอกันเยอะทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาคุยว่าทำไมอาคาสะคนถึงรอและมันเก่งยังไงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่อยากทำเพราะว่าอยากเปรียบเทียบก่อนว่าเออจีนกับไทยมันเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยคือไม่อยากไปเปรียบเทียบนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะดูแค่เซิร์ฟของเราเลย เฉพาะนั่นเองเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยไอ้ skill อันเนี้ยแรงไหมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยแรงครับ เพราะว่า damage เพิ่มมันแค่ประมาณร้อยเดียว ทีนี้ผมต้องไปเทียบกับในส่วนของกิยูด้วย เพราะว่าทั้งสองตัวนี้เป็น damage เหมือนกัน หลังจากที่มาเทียบนะครับ เห็นไหมเอ่ยว่าในส่วนของกิยูเนี่ยดูแล้วยังแรงกว่าด้วยซ้ำแถมยังมีสถานะใบ้อีกด้วย แต่ว่าในส่วนของอาคาสะนั้นเนี่ยต้องบอกกันตามตรงนะครับ มันไม่ได้แรงหรอก แต่เผอิญหลักๆของมันเนี่ยผมอยากให้ดูที่คีนะครับคีมันเพิ่มอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีเนี้ยมันสอง turn แล้วหลังจากนั้นมันยังมีเพิ่มอีกนะครับว่าสถานะของมันไม่สามารถลบล้างได้ด้วย อันเนี้ยคือข้อดีอย่างแรกแล้วนะ อันเนี้ยบอกก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ค่อยแรงอะไรมากมาย แต่ถ้าติดคีก็อืมก็น่ามืดได้เหมือนกัน แต่ไอประเด็นคือถ้า ulti ของมันต่างหากครับ ผมอยากให้ดูก่อนเอามาเปรียบเทียบกับ damage กิยูแบบเลเวลสามเท่ากันนะครับ แล้วมาดูฮะ damage ของมันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ชัดเจนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ และจะโดน splash อีกสองตัวข้างหลังด้วยนั่นเองอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแม่งเหมือนใช้ skill หนึ่งอีกทีนึงอะอะว่าง่ายๆ แต่โดนตัวหลังด้วย เอาละประเด็นมันอยู่ที่ไอสี่ร้อยห้าสิบนี่แหละ แน่ใจแน่นอนแรงโคตรๆนะครับ ตรงนี้คือแรงไม่รู้จะแรงยังไงแล้ว หลังจากนั้นเราต้องมาเทียบกับกิยูอีกที เพราะว่าเป็น damage แบบจ๋าๆ ดู damage ของกิยูครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเองและตีแค่ตัวเดียว ชัดเจนนะครับ ยกเว้นแต่ว่า speed มันไม่เยอะสุดในทีมมันก็จะ splash อีกตัวหนึ่งด้วยหมายความว่ามันก็ splash อ่าคือว่าตีโดนตัวอื่นด้วยอ่ะ คล้ายๆกับตัวอาคาสะเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้อง speed น้อยนะ ถ้า speed เยอะมันจะไม่ splash นะครับ อันดับต่อมานะฮะ ก็คือในส่วนของท่า passive ของตัวมัน มันสามารถลบเรียกว่าลดโจมตีได้เรื่อยๆ สูงสุดทับสิบครั้ง หรือเอาง่ายๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือว่ามันติดหนึ่งขั้นเนี่ยอยู่ที่สาม ติดได้ถึงสิบขั้นทับกันเนี่ยสิบขั้น หมายความว่าลดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเป็นตัวที่คีแรงมาก แล้วก็ไปลด damage ของอีกฝ่ายด้วย แล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาเป็นดังนี้ครับ ผมอยากแจ้งให้เพิ่ม จะได้เห็นภาพตรงกันนะ โดยตามปกติเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่คนเล่นกิยูเนี่ยจะเอาไว้ที่ข้างหน้า นี่แหละครับ งานงอกตรงนี้แหละครับ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ที่เอาไว้ข้างหน้าเพราะส่วนใหญ่คนเล่นกียูเหมือนกันเนี่ยไอกียูมันจะใช้ skill และมาตีใบอยู่ข้างหลังมันมีสิทธิ์โดน หลังโดนเสร็จแล้วจะใบ อันนี้เอาให้ชัดเจนก่อนนะ แต่ว่าทีเนี้ยพอมาข้างหน้าคุณโดนอาคาสะแล้วครับ ข้างหลังโดนกิยูข้างหน้าโดนอาคาสะเลือกเอา <laughs> ครับคำตอบคือเลือกเอาว่าจะเอาไว้ไหนยังไงก็โดนอ่ะทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ แล้วก็ damage สี่ร้อยห้าสิบ บอกตรงๆครับ ดอกเดียวอาจจะดับได้นะครับ ดังนั้นมันเลยเป็นตัวละครที่คนรอกันเยอะมาก เอาละไหนๆเราก็บอกว่ามันดีอะไรยังไงไปหมดแล้วนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยผมน่าจะลืมในส่วนของ passive มันอีกที ใน skill passive ของมันนะครับ เมื่อมันออกตัวไวสุดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มงกุฎของมันด้วยแล้วหลังจากนั้นจะมอบสถานะลด damage เนี่ยทีละ สามเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้ถึง สิบ ครั้ง นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับใช้ไอ้ skill สองนี่แหละลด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 เรื่อยๆ นั่นเองนะ เอาละหลังจากที่เราบอกทุกอย่างไปหมดแล้ว ที่เหลือไม่มีอะไรมากนะเนี่ยติดขี้ติดขี้อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแล้วอาคาสะเนี่ยเราจะได้จากไหนได้บ้าง อันนี้คือที่ผมเห็นจากในตัวเกมมีนะ ปัจจุบันคือเอาวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับ เอาอย่างแรกก่อนนะฮะเราต้องมาในส่วนของ Daily Gift ซึ่งคุณต้องเติมถึง สี่พัน บาท อยู่นี่แหละครับ ชัดเจนนะ อันนี้คือตู้แรก อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นตู้ที่เห็นกันแล้วนะ มีเวลาถึงแค่ สิบสี่ ชั่วโมง หมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันก็วนมาเรื่อยๆแหละมันอยากให้เราสุ่ม แต่ว่าทีนี้ผมมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ซึ่งอาอาจจะมีคนไม่ทราบก็ได้นะ แต่ว่าใช้เงินแค่พันเดียว <laughs> ครับพันเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนเนี่ยคือจะต้องไปในส่วนของ up level ตรงเนี้ยให้ถึง สามสิบ พอถึงเสร็จปั๊บสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคืออันเนี้ยแน่นอนแล้วเป็นตู้เหมือนเป็นเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวปกติธรรมดาที่เราแลกได้เนาะส่วนตัวผมน่าจะแลกเป็นเคียวจูโรโลเอาละอันนั้นช่างมัน แต่ที่เราจะคุยเนี่ยคืออันล่างครับ แต่แดนเหมือนอันเมื่อกี้เลยไหมเป๊ะเป๊ะครับ หมายความว่าอันเนี้ยพาร์ทเติมแค่ หนึ่งพัน ชัดเจนนะครับ และสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคือได้ขวดยาด้วย ได้เพชรด้วย แล้วก็ได้อาคาสะอีกหนึ่งตัว หมายความว่าอันนี้คุ้มที่สุด แต่สิ่งที่คุณจะต้องไปทำนะครับ ก็คือในส่วนของบ้านอสูรก่อนนั่นเอง คือเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันอัพให้อยู่แล้ว โดยตามปกติทุกๆสองวันเนี่ย มันจะอัพให้เราหนึ่งถึงสองขั้นอยู่แล้ว อันนี้ย้ำว่าอัพอยู่แล้วนะครับ หมายความว่าเล่นประมาณเดือนหรือสองเดือนเนี่ยประมาณนี้เฉลี่ย คุณจะสามารถแลกอันเนี้ยภายใน หนึ่งพัน บาทได้อาคาสะโดยทันทีเผื่อมีคนถามอีกว่าเอาแล้วอันอื่นมีอีกไหมนะครับ อันอื่นมีอีกไหมคือตู้พวกนี้ไม่มีเลย มีแค่อันนี้อันเดียว โดยเบื้องต้นณวันนี้นะ ย้ำณวันนี้ก่อน แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอาคาสะมันก็น่าจะมาในพวกตู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีผมว่ามีแน่ๆแบบเสีย สามพัน เพชรแล้วก็จะได้ในส่วนของอาคาสะอะไรเงี้ยมีแน่ๆแบบการันตีนะ แต่เตรียมเพชรไว้เลยครับประมาณ สองหมื่นสี่พัน เพชรเพื่อมีคนถามอ้าวแล้วไอ้ สองหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ยเท่าไหร่วะ คือคือมันต้องมีคนถามแน่นะครับเอาละในเมื่ออาจจะต้องมีคนถามดังนั้นเรามาลองดูนะไอ้ สองหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ยคุณลองดูราคา สี่พัน เนี่ยได้อยู่ที่ หกพัน เพชรนะครับอันนี้เอาเอาให้ชัดเจนก่อนนะเห็นไหมเห็นไหม สี่พัน บาทได้ หกพัน เพชร ก็คูณสี่เข้าไป เออไหวไหมคูณสี่เข้าไป <laughs> ครับคือเราผมไม่ต้องคำนวณให้ให้ฟังก็ได้นะเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็อันดับต่อมานะครับอันนี้คือแบบขั้นสุดเลยแต่ว่าอันเนี้ย เติมเยอะมากก็เลยไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันเอาไว้ชัดก่อนนะอันเนี้ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะต้องเป็น วี ไอ พี สิบห้าเลยถึงได้ฟรีแต่ อันนี้หนักจริงไม่ไม่แนะนำอย่างรุนแรงทั้งหมดที่หาได้ณปัจจุบันมีเพียงเท่านี้นะครับหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อก็คือตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องรอถ้าใครจะเอาก่อนเลยเนี่ยรอ ให้มันมาอ่า สามพัน ก็คือการันตี สองหมื่นสี่พัน เพชรนั่นแหละ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่มันจะมาก็คือต้องรอให้ออกตู้ใช่ป่ะพอออกตู้เออสรุปแบบนี้น่าจะเข้าใจเห็นภาพมากกว่าเนาะ ประมาณหนึ่งเดือนครับหลังจากตู้อาคาสะมาประมาณหนึ่งเดือนย้ำอีกทีนะเพราะว่าอย่างตอนนี้ไอตัวกิยูเสาหลักเนี่ย ยังไม่มีให้สุ่มเลยนะ มาเมื่อต้นเดือนเนี่ยแปลว่าจะต้องรอไปอีกครับก็เอาง่ายๆหลังจากที่กิยูเข้าสักหนึ่งสัปดาห์อาคาสะจะเข้ามาตาม นั่นเองนะครับนับแบบนี้ง่ายๆหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนกิยูเข้าและอีกสัปดาห์หนึ่งอาคาสะจะมาเฉลี่ยตามนี้นะหลังจากมาแล้วสิ่งที่คุณทำได้อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าให้ดองตั๋วแดงเนี่ยรอไปเลยส่วนตัวผมมีอยู่ที่แปดสิบละตีไปเลยแปดสิบบวกอีกห้าสิบก็เป็นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆหนึ่งร้อยสามสิบห้าโดยเฉลี่ยนะครับก็กว่าจะอีกเดือนนึงอ่ะกว่ามันจะมาถึงตอนนั้นผมก็น่าจะมีแบบสองร้อยกว่าแล้วไหมแล้วทีนี้เราก็มาสังเกตดูนะครับว่า ไอ้สองร้อยเนี่ยมันแลกได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัว โดยเฉลี่ยนะประมาณสามตัวอันนี้คือได้แน่ๆแล้วก็ย้ำได้อีกทีนึงด้วยว่าไอ้ตอนที่คุณจะสุ่มเนี่ยตอนนั้นน่ะ เลทตู้เนี้ยมีอาคาสะแล้วหรือยังอันนี้คือคำถามว่ามีแล้วหรือยังส่วนตัวคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะ <laughs> ไม่น่าแน่ๆครับแต่ว่ามันเข้าไอ้ตู้เนี้ยอันเนี้ยเข้าแน่ๆดังนั้นสิ่งที่คุณจะลุ้นได้คืออาคาสะมาเมื่อไหร่ ค่อยสุ่มตู้นี้โดยทีเดียวทันทีและส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะตัวละแปดสิบนะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือเก็บตั๋วแดงให้เยอะที่สุดครับหมายความว่าถ้ามาหนึ่งทีคุณอาจจะได้ประมาณ สองถึงสาม ตัวซึ่งขั้นต่ำมันก็น่าจะได้ดาวกว่าๆเนาะและส่วนอันเนี้ยมันเติมอยู่ที่ หนึ่งพัน ถ้าถึงแล้วอ่ะก็จะได้อยู่ที่ประมาณสี่ตัวนะครับสี่ตัวนี่น่าจะได้หนึ่ง หนึ่งดาวฟ้าไหมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขอโทษด้วยแต่น่าแต่น่าจะหนึ่งดาวฟ้าแหละอ่ะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ สี่ดาวแดงเฉลี่ยประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปหากิจกรรมอะไรเอาต่อเพิ่มเอาละกันนะครับยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมาให้เรา สุ่มเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวละครที่คนรอกันเยอะมากนั่นเองนะอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเคลียร์แล้วก็บอกแหล่งได้อาคาสะณปัจจุบันก่อนอนาคตค่อยว่ากันอีกทีส่วนตอนนี้ถ้าใครเติมณปัจจุบันนะครับเตรียมไว้เลย ห้าพัน ห้า อ่า สี่ สี่พันแรกก็คือจะได้ในส่วนของอันนี้และหนึ่งอันเติมได้เลยนะแลกได้เลยนะครับแล้วก็อีก หนึ่งพัน นะครับก็จะได้ในส่วนของตู้นี้ ถึงเวลสามสิบก่อนค่อยปลดก็ได้หรือจะปลดเลยก็ได้แล้วแต่ไม่มีผิดนะครับอ่ะหวังว่าน่าจะเคลียร์ๆนะสำหรับอาคาสะครับ